พี่เด้ มิวมิว เอ้จะเป็นรุ่นพี่ได้บาดเนี่ย อืม คนที่ผ่านไปแล้วก็เป็นรุ่นพี่เนาะ คนที่ยังไม่ผ่านก็เป็นรุ่นน้องแล้ว <laughs> โอ้ก็สิได้เป็นรุ่นพี่ได้บัด อ่านเมนี่ก็เจ้าเนี่ย ข้าตาป่วยก้มเนื้อหน้าตาตากินข้าวอยู่หันละ อืม มื้อนี้บ่เอาน้ำตาเด้อหยอกจ้ะพี่ ตรงไหนบ่เนี่ยหมอไห้นี่ละ <laughs> สวัสดีจ้าพี่เบนนะ ลบตรงไหนพี่ เอาลบหยัง ลบอีหยังบ่ต้องไปลบ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีพี่หมิวคนเมืองเกลือหวานน้ำตาลเค็มเนาะ ดีจ้าเกลือหวานจากหมิวหุ่นยนต์เนาะ ว่าจะชวนพี่เบนประชุมสายหลังบ้านจ้า ได้ได้ได้ อืม ไปด้านไหนมามาเลยพนักกลุ่มสายเรื่องอะไรยินดีเขาร่วมนะ เอาขอได้เป็นเพื่อนจะไป อืม ปนักขอได้เป็นเพื่อนจะไปฮะ เพื่อนเฟซไปฮะ ยินดีเลยค่ะ มีปัญหาตรงพรกับเสี่ยวพี่เป็นโอ้ยโอเคโอเคตามนั้นเลย ตามนั้นตามนั้น มีอย่างปรึกษาหารือกันโอเค แต่ว่าเมื่อวานเจียวเพิ่นมาเพิ่นว่า อีหยังก็เพิ่นบอกว่ารับ รับเฮาเป็นหมู่ในเด้อแต่ เพิ่นก็ไปหลังบ้านเฟซเนาะเอ้าอยู่ไสก็บ่เห็นเพิ่นมาขอว่าซั่น โอ้สงสัยเพิ่นขอไปจากจากพี่นัทใช่ไหมพี่นัท เมื่อวานเมื่อคืนนี่ไปบ้านแม่หมู เลยไปเว้าเรื่องนี่ล่ะ ก็ บ่ทันได้ผ่านเฮาก็ถามได้เนาะถามเพื่อเป็นความรู้เนาะปะนัดเนาะเฮาถามเพื่อเป็นความรู้ เจ้าผ่านเราติเจ้าคือมาถาม ข้อยก็ถามเป็นความรู้ไว้เนาะเผื่อว่าเราผ่านไปเนาะเผื่อว่าเราผ่านเนาะ เราจะได้ทำแบบแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะเอาเปล่าเด้อข้อยกินข้าวขึ้น ข้อยสิอั่นสมัคร นี่เป็นเจ้าอย่าเสียงดัง การทำงาน YouTube นะพี่น้องเราต้องร่วมมือกันเนาะ ถ้าเป็นไปได้เด้อพี่น้องเนาะเราร่วมมือกัน อืมเราร่วมมือกันจับมือกันสายงานเดียวกัน จะมายินดีร่วมมือกับทุกๆคนด้วยจ้าเด้อ เราปรึกษาเรื่องสายงานเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ ท่านประธานให้การบ้านมาว่าเราจะทำแบบไหนร่วมมือกัน อ่าคิดซอยกันว่าเราจะไปในแนวทางไหนแบบไหนจั่งซี้นะ มันบ่สามารถย่างไปผู้เดียวได้หรอก มันต้องจับไม้จับมือกันไป รุ่นพี่ที่ผ่านไปแล้วก็มาช่วยน้องๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่า รุ่นน้องที่ยังไม่ผ่านก็ไปช่วยพี่ๆ ไปซอยพวกพี่ๆเกี่ยวหญ้าเกี่ยวของอยู่เนาะ อืม สวัสดีทุกท่านค่ะ จากเกลือหวานสวัสดีหมิวคนเมืองย่าเนาะ ดีจ้าเกลือหวานจากหมิว อ่าหมิวคนเมืองย่าเนาะ ว่าจะชวนพี่เบนประชุมสายหลังบ้านได้เลย โอเคจะเตือนใจก่อนๆเนาะ มื้อเช้าขึ้นกับไปเนาะ ไปเปิดไว้ให้เตือนใจจนพี่เบนนอน ตื่นขึ้น แต่ว่ามันไปแล้วเนาะ <laughs> ก็เลยได้มาสมทบก็เลยได้ได้มาฟังเรื่องดีๆจากเตือนใจที่ถามเนาะ อ่าสำหรับพี่เป็นเนาะ พี่เป็นผ่านสามเนาะสามผ่านแล้วพี่เป็นไม่ตั้งค่า เพราะว่าถามตะเต่าเนาะตะเต่าว่าบ่ต้องตั้ง เอาไปเลยสี่พันว่าซั่นเนาะ อ่าก็เลยมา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 จนจะถึงเนาะพี่น้องมื้อนี้อาจจะเป็นโค้งสุดท้ายหรือว่าพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์เนาะก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเวลาเป็นจะมาเหลือตั้งหลายเดือนอยู่สามสี่เดือนน่ะนะ <coughs> ได้ความรู้เนาะหนึ่งใช่ใช่ไหมป้านัทอ่าสามพันชั่วโมงเราตั้งเพื่อว่าเก็บเหรียญไปด้วยใช่ไหมก็จะมีโฆษณาเข้าเราก็จะเก็บเหรียญไปด้วยใช่ไหมป้านัทอ่าเราได้จากนั้นเราก็ไลฟ์มาเรื่อยๆจนเราได้สี่พันใช่ไหมหรือในความคิดของเบญจมาเนาะการที่เราเก็บเหรียญได้สิบเหรียญจากการที่เพื่อนๆดู